สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เป็นวันแรกที่ครูมาเจอกับนักเรียนแบบระบบออนไลน์ ด้วยสาเหตุที่เราจะต้องอยู่ห่างกัน เราจะมารวมกันอยู่ในห้องเรียนค่อนข้างลำบาก เพราะสาเหตุก็คือโรคระบาด ดังนั้นทุกคนต้องรักษาดูแลตัวเองอย่างอย่างดีเพื่อที่จะไม่ทำให้สังคมนั้นปั่นป่วนด้วยโรคติดต่อนะครับดังนั้นครูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนว่าครูคือมาสเตอร์เอกมลสงวนนาม ซึ่งรับผิดชอบการเรียนการสอนรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมพื้นฐานหนึ่ง รหัสวิชาสเสือสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่าในรายวิชานี้จะมีครูสอนด้วยกันสองท่าน ก็คือมีครูและมีก็มีมิตรธัญพรรุ่งเรืองรัตน์จะสอนคู่ขนานให้กับครู มิตรก็จะสอนเรื่องของหน้าที่พลเมือง ดังนั้นก็ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยให้เข้าใจไว้ว่าในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนั้นถ้าเป็นเรื่องของศาสนาก็จะเป็นครู ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่พลเมืองก็จะเป็นมิตรธัญพรนะครับนักเรียนที่เรียนเนี่ยก็ขอให้สนใจกับสิ่งที่เรียนรู้ด้วย เพราะว่าการเรียนในแบบนี้ครูกับนักเรียนนั้นไม่ค่อยได้เจอกัน ดังนั้นครูจะไม่รู้พฤติกรรมของนักเรียนว่าในขณะที่เรียนนั้นมีความสนใจแค่ไหนอย่างไรนะครับเรามาดูเนื้อหาสาระที่เรียนในรายวิชาศาสนา ในส่วนของสาระศาสนานะครับ ก็คือเรื่องแรกก็คือลักษณะของสังคมชมพูทวีป และคติความเชื่อทางศาสนาสมัยก่อนพระพุทธเจ้า เราจะเห็นได้ว่าสังคมชมพูทวีป ชมพูทวีปเป็นเป็นเป็นประเทศอินเดียในยุคปัจจุบันเนี่ยมีเรียกว่ามีความกว้างใหญ่ไพศาลมาก ดังนั้นความหลากหลายทางวัฒนธรรมก็ก็มีมาก ดังนั้นชมพูทวีปจึงเป็นสังคมที่ ถูก อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์นั้น อยู่บนอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ก็คือลักษณะความเชื่อ สิ่งต่างๆเช่นระบบวรรณะ ซึ่งจะแยกให้คนนั้น แต่ละวรรณะมีบทบาทและหน้าที่นั้นต่างกัน แต่การแยกวรรณะ บทบาทหน้าที่ต่างกันบางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันก็ มาทำให้สังคมนั้นดีแต่ว่าการพัฒนาสังคมนั้นค่อนข้างจะยากนะครับ นั่นคือคติความเชื่อทางศาสนาอยู่บนอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ เรื่องต่อไปที่เราจะเรียน ก็คือ เรื่องของพระพุทธเจ้าในฐานะเป็นมนุษย์ผู้ฝึกตนได้อย่างสูงสุด ดังนั้นพระพุทธเจ้า ก็คือมนุษย์ คนหนึ่ง ที่ ประสูติ จากกษัตริย์เป็นตระกูลของกษัตริย์ ที่ ครอง กรุงกบิลพัส ซึ่งในสมัยนั้นจะเห็นได้ว่าพุทธเจ้าก็ ก็อยู่ใน ราชวัง แบบมนุษย์ปุถุชนธรรมดาแต่บังเอิญว่าเมื่อพระองค์ได้ พบกับเทวทูต ทั้งสี่ก็คือคนแก่คนเจ็บคนตายและก็สมณะ ตอนพระองค์เจอคนแก่คนเจ็บคนตาย พระองค์ก็ทรงคุ้นคิดว่าอันนี้คือ คือสาเหตุที่ทำมนุษย์นั้น ประสบกับความทุกข์ ดังนั้นจะมีหนทางแก้สิ่งเหล่านี้ได้หรือไม่ ผลสุดท้ายพระองค์ก็ทรงเห็น เพศสมณะ ก็คง คงจะเพศคงจะสมณะเลยแหละที่จะสามารถแก้ไขปัญหา ความทุกข์ดังกล่าวได้ และพระองค์ก็จึงตัดสินใจออกผนวช และก็ฝึก ตนด้วยวิธีการต่างๆเพื่อ จะเปลื้องทุกข์ดังกล่าว เรื่องที่สามก็คือการก่อตั้งพระพุทธศาสนา วิธีการสอน และการเผยแพร่พระพุทธศาสนาตามแนวพุทธจริยา นั้นการก่อตั้งพระศาสนาเนี่ย พระพุทธองค์ก็ หลังจากเรียกว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาตรัสรู้ แล้ว พระองค์ก็ตัดสินใจอยู่ประมาณ สามเดือน ก็ทรงพิจารณาว่าจะไปประกาศพระศาสนาที่ไหนดีจะก่อตั้งพระศาสนาอย่างไร ผลสุดท้ายก็ตัดสินใจไปแสดง ปฐมเทศนาคือแสดง ธรรมครั้งแรกแก่ ปัญจวัคคีย์ เมื่อแสดงธรรมจบลงปัญจวัคคีย์ ซึ่งมีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะ และอัสสชิเนี่ย เมื่อแสดงปฐมเทศนาจบ ก็ได้ ก็ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะนั้นได้ดวงตาเห็นธรรม ก็เรียกว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นมา ส่วนวิธีการสอน พระองค์ก็ใช้วิธีการสอน หลายๆรูปแบบที่เหมาะสมกับ อุปนิสัย ของผู้ที่ได้สดับรับฟังธรรมะของพระองค์ การเผยแพร่พุทธศาสนา ตามแนวพุทธจริยา พุทธจริยาก็คือ มีสามประการหนึ่งก็คือโลกัตถจริยา คือทำยังไงก็ได้ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อโลกให้มากที่สุด ดังนั้นอย่างของพวกเรา ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อโลกก็ เราพิจารณาดูว่า เราจะทำยังไงให้เป็นประโยชน์ต่อ โลกให้มากที่สุด แล้วก็ประเด็นที่ สองก็คือยาตัตถจริยา เรียกว่า สงเคราะห์ญาติ ทำประโยชน์แก่ญาติ สุดท้ายก็คือพุทธจริยา ก็เทำทำประโยชน์ในฐานะที่เป็น ที่เป็นพระพุทธเจ้าจะทำอะไรบ้างนะครับนี่คือเรื่องที่สามที่เราจะเรียนกันนะครับ ดูเรื่องที่สี่ก็คือ พุทธประวัติด้านการบริหาร และการทำรงรักษาพระพุทธศาสนา นั้นพุทธประวัติด้านการบริหารและการทำรงรักษาพระพุทธศาสนา เราจะเห็นได้ว่าในส่วนนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อ ต่อการทำให้พุทธศาสนานั้นอยู่รอด มาจนถึงทุกวันนี้ นั้นพระเจ้า ก็ใช้วิธีบริหารก็คือมอบความเป็น เป็นใหญ่ให้กับพระสงฆ์ ให้พระสงฆ์นั้น บริหารจัดการ เกี่ยวกับคณะสงฆ์ รวมไปถึงการทรง บัญญัติพระธรรมวินัยขึ้นมาเพื่อให้พระภิกษุ ได้ เป็นข้อวัดปฏิบัติเป็นแนวทางในการปฏิบัติ การทำรงรักษาพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกันเน้นย้ำให้ คณะสงฆ์ ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย นี่คือเรื่องที่สามที่เราจะเรียนกัน เรื่องที่สี่คือทฤษฎีและวิธีการที่เป็นสากลและข้อปฏิบัติยึดทางสายกลาง นั้นทฤษฎี ทฤษฎีก็คือการศึกษา เรียนข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ของพระพุทธศาสนา ข้อวัดปฏิบัติที่เป็นสากล เราเห็นได้ว่า หยิบข้อไหนมา หลักธรรมข้อไหนมาส่วนมากก็เป็น ลักษณะที่เป็นสากล เช่นยกตัวอย่างศีลห้า ประการนะครับ เราเห็นได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่ อาทินนาทานอา ปานาติปาไม่ใช่อาทินนานะครับขอโทษทีปานาติปาตาเวรมณีการไม่ฆ่าสัตว์ เพราะการไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราจะเห็นได้ว่า เป็นส่วนที่สำคัญกับการชีวิตที่เป็นอยู่อย่างเป็นสุขได้ แล้วก็ อาทินนาทานา เวรมณีการไม่ ไปขโมยของผู้อื่น จากพวกนี้เราเห็นว่าหลักการเหล่านี้ถ้าเราทำและปฏิบัติได้ เราก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ส่วนทางสายกลางนะครับก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกันนะ เรื่องต่อไปนะครับก็คือ พุทธศาสนาเน้นการพัฒนาศรัทธาและปัญญา นี่คือเรื่องที่เราจะเรียนคือศรัทธาศรัทธาคืออะไรปัญญาคืออะไรศรัทธาคือความเชื่อ นั้นความเชื่อต้องประกอบด้วยปัญญา ปัญญาก็คือความเฉลียวฉลาดรู้จักเหตุรู้ จักผล หลักการของพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์นั้นพุทธศาสนาเราจะเห็นได้ว่า ต้องพิสูจน์หาความจริงแต่ก็ ความจริงบน บนคุณธรรม เรียกว่าอันไหนที่มัน ละเมิดศีลธรรมก็ ก็เรียกว่า ต้องงดเว้นในสิ่งนั้น ส่วนวิทยาศาสตร์ก็ค้นหาความจริงเช่นเดียวกันความจริง ในลักษณะหลายๆ ประเด็นแต่ว่าจะไม่คำนึงถึงเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม วิทยาศาสตร์ต้องการพิสูจน์ความจริง เพื่อให้มนุษย์นั้น อยู่รอดและปลอดภัย เรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนก็คือการคิดแบบโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการก็คือการคิดแบบ แยบยลนะครับการคิดแบบแยบยล การคิดแบบแยบยลมีอะไรบ้างนะ เราจะเห็นได้ว่า มีด้วยกันสิบวิธีนะ สิบวิธีก็คือหนึ่งก็คือสาเหตุ สาเหตุปัจจัยคิดแบบสาเหตุปัจจัยคิดแบบแยกแยะ ส่วนประกอบคิดแบบสามัญลักษณะนะครับ คิดแบบอริยสัจสี่เป็นต้นนะเรื่องแบบสิ่งเหล่านี้ที่เราจะต้องเรียนกัน ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ ในหัวข้อประมาณนี้ที่เราจะเรียนกันใน การสอบกลางภาค ดังนั้นวันนี้การแนะนำบทเรียนครูก็ขอจบไว้ตรงนี้นะครับนักเรียน ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ